คุณพ่ออย่าโยนมือไปด้วยดิ
สองศูนย์ หนึ่งสาม มันโทรศัพท์ นึกว่าเสียงระฆังที่ไหน เฮ้ย โอเค โอ้โห อ่านิดเดียว แปดสอง
มันเหมือนมันแบบไม่ไม่ก้าวตามแล้วมัน หมุนขาปุ้นวันนั้นอ่ะ หมุนขาปุ้นวันนั้นแหละ
โอ้ย
แต่ปุ้นก็ไม่ทิ้งตัวไง
ฉีดไหมอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาชัยไก่อยู่นี่แล้วจะเจอเอ๊ะโพสได้ไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่รู้เหมือนใครอ่ะ
เล็กทีมทีมเล็กโห เล็กสู้ทีมเอ้ยสู้สู้เล็กไม่ได้เดี๋ยวเล็กเล่นเก่งมากเลยอ่ะต้องขอบคุณทันทุกลูกอ่ะ
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
พี่หนึ่งลื่นอะไร
มัน
ที่แล้ว
เหงื่อเหรอ
ไม่ได้ มันถูกรองเท้าแล้วมันก้าวก้าวไม่ได้
อ๋อแล้วก็พลิกพลิกป่ะคะ
นี่แต่ว่า
ขาไม่เจ็บ
ไม่ได้ถูกมัน
อ๋อก็เลยปล่อยตัวล้มไปเลย ใครอ่ะ
พี่ทิพย์
พี่ทิพย์
ทิพย์
ลูกเดียวเหรอสี่สาม
เดี๋ยวนี้เล่นไม่มั่นใจอ่ะ เลย อย่ากังวลเล่น แบบให้มันอิสระเมื่อก่อนเล่นแบบว่าโฉบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตั้งใจเกินไป อย่าตั้งใจเกินไปตั้งใจลง
กล้าอะไรไง
ต้องใครกดไม่เจอ
เราจะไปจุ๊บใช่ไหม
ใครกด
วันหลังไม่ต้องหานะ ใช่ทางโน้นตกใจกันหมด
ไม่เป็นตัว ต้องทิ้งตัวไป
สี่หก
ใส่น้ำยา ใช่มันก้าวขาไม่ได้มันดูดเท้าไว้อะ มันนั้น มันเลิกเนี่ยมันดูดเท้า ดูดแล้วมัน ขึ้นได้แค่ครึ่งขา พรุ่งนี้ ถึงวัดน่าจะสิบโมง เรา เห็นน่าจะออกจากบ้าน ถึงบ้านตอน หาไก่ เกมเก็บเวลาเปล่าไม่รู้ แต่ว่าคิดว่าจะเก็บเวลาเพราะว่ากล้ามเนื้อไม่ใช้ นัด นัดเป็นไงบ้างคะ ไปทำที่ท่าไหนอ่ะ ทำไมทำไมโดนมือขวาต้องโดนมือซ้ายไม่ใช่หรอเขาสั่งเล่นมือขวา
ไม่เขาไม่ไม่ใช่มีดครับเป็นเป็นเครื่อง เป็นเครื่องสไลด์ผัก
เครื่องสไลด์ผัก
เครื่องสไลด์ผักที่มันแบบเอาใส่เข้าไปแล้วมันมันก็หั่นผักของมันเอง
แล้วเอาเอามือมาวางไว้เหรอคะ
ไม่ก็คือก็คือเขาจะเก็บใส่กล่องสวัสดีครับพี่ไก่
สวัสดีครับ
เขาจะยกใส่กล่องแต่มันส่งมาไหนไม่ครบเขาจะยกส่งคืนมัน แล้วไอ้ตรงที่ฟางออกไอ้ตรงที่ผักออกอ่ะเขาไม่รู้มันมีอะไรมีดซ่อนอยู่ ก็ไปหยิบทำเต็มมือเลยแล้วยก กรีดเลย
สวัสดีครับ
นะ
เอาไหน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 พี่ศักดิ์บอกแกโดนเครื่องบด
ก็เครื่องหั่นผักไง
อ๋อแล้วไปโดนจับนี่
อ่า
ก็จริงไหมที่แกเขียนในเฟซว่าแกนิ้วเกือบขาดเนี่ย
เกือบขาดอ่ะก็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 ออกมาอย่างเงี้ย
เอง
เพราะเห็นเซนส์แรงแรง
อ่า
กระดูกเลยเหรอไหนอะพี่
ไปยกในเครื่องไอ้เครื่องไอ้เครื่องหั่นผักไอ้เครื่องบด
โดนตำแหน่งไหน
สไลด์ผักอ่ะ
อีกกี่เดือนเนี่ยเป็นเดือนมันจะเล่นได้
จะยกใส่กล่องไงแล้วไอ้ตัวที่ผลักออกเขาไม่รู้มีอะไรมีดซ่อนอยู่ก็เลยคว้าเต็มมือเลย
เดี๋ยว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 ค่อยมาเล่ารอบสามเดี๋ยวผมอัดเทปไว้ให้พี่
จากตำแหน่งไหนคะ สั่งโดนตำแหน่งไหนอะ
นะ นี่ ก็ล้างแผลเนี่ยคือแบบแบบเนื้อห้อยมาต่องแต่งอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่าไขมันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่ไม่มันไม่ชี้ไม่มีมัน
ไม่มีอะไรมีแต่เนื้ออย่างเดียวใช่ไหม
เออเพราะว่า โอ้โหเลือดเต็มบ้านเลยกลับมาเนี่ยโอ้ยังกับแม่งขโมยขึ้นบ้าน แล้วพอตอนเขาล้างแผลเนี่ยเขาต้องล้างให้เลือดหยุดแล้วเพื่อจะถ่ายรูปดูว่าเส้นประสาทเส้นไหนมันนั่นน่ะ
อ่าอ่าเพราะไม่ไปสอบไม่ตรงอีก
เราต้องเย็บเส้นประสาทก่อน
เออ แล้วหมอต้องเย็บสองชั้นคือต้องเย็บเชื่อมเส้นประสาทเชื่อมเส้นเอ็นแล้วมาเย็บปิดแผล
เราหมอหมอเขานัดกี่
เดือนครึ่ง
นิ้วชี้ด้วย
นิ้วชี้ด้วย
เราต่อไปก็นิ้วมาเก๋แล้วอ่ะเออสบายแล้วกูมี
ไม่ได้นับ
มีเรื่องล้อก็ได้แล้วเนี่ย
เกือบรอบอ่ะ
น่าจะเขาผมก็เลยนะปุ๊บ แต่ผมไม่อยู่น่าจะต้องได้อาทิตย์หน้านะเพราะผมจะไป
แกเจ็บนิ้วเนี่ยแกเจ็บนิ้วตอนเนี้ย ใช่โดนมีดบาดแล้วก็ไม่หยุดเล่นแบบแหละตอนที่โดนบาดเต่าก็น่าจะโดนเป็นเส้นประสาท
เหรอ
แต่ว่าไม่ได้เย็บไง แล้วแกก็เสียวเสียวเสียวอยู่ตรงนี้มาตลอด
เออ
นิ้วชี้เหมือนกัน
ก็ตอนตอนที่หมอเขา test อ่ะ เขาบอกหมอเอาเอามือจิ้ม รู้สึกไหม ไม่รู้สึก ตอนนี้รู้สึกไหมรู้สึกบอกเส้นประสาทไปแล้วเส้นหนึ่งก็มาดูเส้นเอ็นด้วย
โอกาสหาย
นะ
ประสาทหาย
หาย
เส้นประสาทมันต่อได้
มันต่อได้มันต่อได้
โชคดีโชคดีฟาดเคราะห์เนาะ
เออ
โอ้โห เยอะเลยอ่ะ ดีแล้วแบบแบบเขาแข่งเลื่อนไปอ่ะ
นะ อะไรนะ
คัดตัวเลื่อนไปเลย
อะไรนะ
ที่จะคัดตัวเลื่อนไปแล้ว
เออใช่ไม่งั้นก็เจ๊งเลยอ่ะสงสารคนอื่นอ่ะ
ไม่ได้คุย ไม่ถามอะไร
สงสารคนอื่นนะ
เออ
จังหวะพอดีดวงอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้า ถ้าเขาทำตอนกลางคืน ก็อาจจะใช้ผมยกผมก็อาจจะไม่ยกตรงนั้นก็ได้
อ่าเราไม่รู้ใช่ไหมพี่ว่าใบมีดมันอยู่ตรงนั้น
เออ เขาไม่รู้เขาคิดไปวิ่งมันอยู่ข้างบน
อ๋ออ๋อพี่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้
เออก็อาจจะเป็นพี่ที่โดน
แต่ว่าพอพอพอกลับมาถึงบ้านนะผมก็ต้องยกใส่ลังแพ็คไง
อ่า
ไหนมันอยู่ตรงไหนไม่รู้เรื่องอ๋อแค่นี้เองเหรอวะ
ใบมีดใหญ่ไหมพี่
คือจังหวะมัน นะ
ใบมีดใหญ่ไหมพี่
มันประมาณเนี้ย
อ๋อแต่มันคมมาก
ผม
สวัสดี
สวัสดีครับพี่ป๋อง
ที่เดียวกับป๋องเลย ชาจะทุกวันเนี้ย
โอ้โหชามากเขาบอกตอนอยู่โรงพยาบาลก็ชาตรงนี้ไม่รู้สึก
ผมนะ พอมันหายไปสักพักหนึ่งอะมันส่องเข้าไป มันเป็นไตเพราะมันเป็นแผล
เออ
ข้างในมันเป็นไตเป็นคีลอยด์ โอ้โหไปหาหมอกุ้งขูดหายดีพอพอใช้มันหนักหนัก ไปแข่งไอ้เหน่งที่กาฬสินธุ์คู่ไอ้เหน่งโอ้โหไอ้เหี้ยบวมเจ็บเจ็บมันชามันเจ็บมันบอกไม่ถูกว่ามันชามันเจ็บ
น่าจะโดนเส้นประสาทแล้ว
เส้นประสาทใช่ใช่
บอกระวังตรงเนี้ยผมก็เป็นที่เดียวกันเลยแล้วผมก็แบบบางวันหายบางวันมาอยู่อย่างเงี้ยเบื่ออยู่เนี่ย มันชาแป๊บๆแล้วบางทีเราบังคับนิ้วยาก
ที่วันนี้
พี่ศักดิ์สวัสดีครับมาคนเดียว
มาคนเดียว
แล้วแล้วอยู่บ้านนะพี่
ยาได้ผลเนี่ย เออเอาป่ะเอายาพี่ศักดิ์ไหม
ยาอะไรฮะ
ตอนหน้ากินเข้าไปนี่เบลอทำอะไรผิดหมดเลยเอาป่ะเอาไหม
อ๋อเป็นเพราะพี่สั่งนี่เอง
ให้หายดีแล้วค่อยตีอย่าง
แค่เบาบางนะเนี่ย
เดือนเดือนครึ่ง
แค่แบบแค่
ไม่หรอกให้มันหายแล้ว
ต่อได้
ชื่อใครอ่ะ
สนใจเลย
กรมธรรม์ชื่อใครนะ
สนใจเลย
อ๋อชื่อเขาชื่อเขา
อ๋อเหรอ
พี่แล้วแกได้ไปขายของไหมคะ
ไม่ได้ไป
อยู่บ้าน
อยู่บ้านต้องหยุดอย่างน้อยก็สองอาทิตย์อ่ะ
เดี๋ยวหลังไปเยี่ยมเดี๋ยวหลังไปเยี่ยม
ใช่ไหม เดี๋ยวว่างๆเข้าไป
ก็แบบ ดามนิ้วติดบล็อกอยู่
ไป อยู่บ้านทุกวันเนาะ
นะ
เดี๋ยวไปเยี่ยม
ก็อยู่บ้านเขามั่งอยู่บ้านเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เล็กก็แล้วไปอยู่บ้านแม่เขาแล้วเดี๋ยวนี้พอพอขยับตัวได้บ้านบ้านใกล้ๆกัน
อ๋อ
แต่ตอนนี้อยู่บ้านตอนนี้ดูซีรีส์ไม่บ่น
อ๋อ
ไม่โดนบ่น
ดูเพลินเลย
ก็ไม่มีบ่นเลยว่าไม่ทำอะไรเลยนะดูแต่ซีรีส์ตอนนี้บอกห้ามทำอะไรให้ดูซีรีส์อย่างเดียว
อ๋อ อาบน้ำอ่ะ
นะเขาอ่านเอง
ดูไว้
ไม่ไม่เขาบอกให้ทำอะไรไหมอาบน้ำเดี๋ยวช่วยมันบอกไม่ต้องยุ่ง
ดู
บอกจ้อง
อย่างอื่นทำไม่หมด
จ้องจะรอตอนอาบน้ำนั่นแหละ ไม่ซักผ้าอยู่บ้าน
มีการบอกห้ามยุ่งเหรอ
อันนี้โดนชี้นิ้วแล้วชี้นิ้วไปทำนู่น
กลับมาก็ล้างแผลให้เขาก็
อ๋อเปิดแผลมาได้
ตอนนี้เย็บติดหมดแล้ว
ยาวไหมเนี่ยยาวไหม
โอ้โห
ลุกอะคะ
รอบเกือบรอบอ่ะ
เป็นหนูถ้าหนูอยู่ด้วยตอนนั้นหนูคงแบบลงไปชัก
มันก็ไปโดนถ้าไม่อย่างนั้นเลือดเต็มเลย
เห็นเลือดเลยก็ลงไปชักเลย
คือ ผมว่าออกจากบ้านออกจากบ้านไปเข็ม
ค่ะ
เข็มตั้งนานใหม่แล้ว
ค่ะ
แต่เราก็ไปปลุกเขาบอกเออจะไปแล้วนะแล้วก็ เออไอ้ที่จะทำจะไปทำให้เสร็จเสร็จนะเดี๋ยวมารับของ
ค่ะ
ที่ ถ้าโดนมีดบาดนิ้วเกือบขาดแน่
โอ้
เขาพูดอย่างนี้นะเราโอเคโอเคเดี๋ยวกลับกลับมาเราก็ไม่ถามต่อเลยไม่ถามว่าอะไรยังไง
วางเลย
เออกลับมานั่งคิด มีดบาดยังไงว่าเกือบขาดขนาดกูสับนิ้วตัวเองยังไม่ขาด
สงสัยสงสัย
เออ พอมาถึงเห็นเครื่องรู้เลยโอเค
อ๋อเข้าใจ
มันคม
นะ
ของคุณเก๋ก็เคยโดนนะที่ขาด
นะ
เก๋อะเขาอ่ะเขาเขาใช้มีดแบบอย่างเงี้ย
โอ้ย
อย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ย มันหลุดแล้วก็มาถึงเนี่ย
โอ้โห
บาดตัวเองเนี้ยเหมือนกัน
อะไรอย่าง
เก๋อะ
เล่ามาในโพสต์เห็นแล้วจะเป็นลม
เออ
แล้วมีดเหมือนกัน
เอาแต่ใจไม่รู้
ผมคนเห็นเลือดไม่ได้นะ ทุกคนเห็นเลือดแล้วต้องรีบไปดูดกิน
ไอ้ตอนนั้นยังว่าอะไรเนี่ยต้องวิ่งไปดูดิยังไงเนี่ยโหุบหน่อยหุบหน่อย เคยเจอ รถจอดอยู่ข้างทาง
ผมว่าแกโม้นะที่แกบอกแกมันมีแกห้อย
แล้วก็ล้างรถ แล้วก็ออกมาปึ๊บชนป้า เลือดจี๊ดเลย แล้วก็บอกโอ้ยงานยาวเจ็บยาก
ค่ะ
ทำไงดีวะอยู่บ้านคนเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์ มาเดี๋ยวเพิ่งไปโรงพยาบาลไอ้ประกันเนี่ยมันมันต้องเอาอะไรไปบ้าง
อ่า
ก็บอกเออ คือเวลามันเจ็บนะ
นึกไม่ออก
มือมันต้องห้ามเลือด แล้วไอ้โทรศัพท์มันก็ต้องโทรแล้วนี่ต้องหากระเป๋าตังค์หาบัตรประชาชนไปโรงพยาบาล บอกโอเคทัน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 ล็อกแล้วถึงโรงพยาบาลบอกเฮ้ยถ้ากูจอดฉุกเฉินกูไม่มีใครเลื่อนรถอีกกูก็ต้องจอดข้างล่างกูเดินขึ้นมา ไอ้ไอ้ เราไม่รู้ไงพอเราเดินมาปุ๊บมันวิ่งลงมาสามคนเลย
เรื่องอ่าน
เห็นเลือดทางเลือด
คิดมากไงเป็นคนคิดมาก
หมอหมอถามว่ามาไงบอกขับรถมาโอ้โห โดนไปสิบเจ็ดเข็ม
โอ้โหไม่น้อย ลึก
สิบเจ็ดเข็มเลยอ่ะ แต่นั้นไม่โดนเส้นประสาท
อ๋อ ไม่เคยโดนอะไรใหญ่โตโมโหลานหนัก
ดีแล้ว
นี่เลย
อะไรอ่ะ
สักลี่เจอใครอ่ะ
โอ้ยแกไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวเขามาจัดเอง ไม่ต้องไปเขียนเดี๋ยวเขามาจัดเอง เดี๋ยวคนแข่งเขามีอยู่แล้ว ไม่รีบ
ไม่ใจ
เราไม่รีบเรามาสายโม้
ร้อนเลยอ่ะพี่
ไม่ใจ
คือก็ร้อนไหม
ไม่ตอนนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวที่เห็นมา
นี่นั่น
ฮะ ไม่ไม่เย็นหรอกน้องมาเนี่ยแป๊บเดียวเอง
ฝนตกไหม ฝนไม่ตกเนาะ เอาฝนตก ไม่ได้ปักอ่ะ
แต่บอกว่ามันไม่เย็นอะบอกว่าพี่หนิงไม่ได้
มันเล่นอยู่ด้วย
เย็นอยู่
อ่า เดี๋ยวลองไปดู เดี๋ยวรถดับเอง รถใหม่ไงพี่ไก่ก็อยากได้ไงวันนั้นที่พูดถึงก็พอนั้นปุ๊บก็รถดับไง
ได้กี่เกมแล้ว
ใช่เราเสียเองไปโทษว่าเขาเล่นดี เมื่อวานคอแห้งมากเลย
ใช่เลยลุกขึ้นมากินน้ำสองรอบสามรอบ
ไม่ตายหรือเปล่า
คอแห้งกลืนน้ำลายแบบ
ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นโควิดหรือเปล่าวะ
ใช่ของอาการของโควิดอะพี่คือน้ำลายแล้วแบบมันแห้งปากไปเลยอะเออก็ต้องลุกขึ้นมากินน้ำตั้งสองสามรอบ
ไม่แน่ใจว่าผมชูรสหรือโควิด
ผงชูรสเรานึกคำที่พี่เก๋ออกพูดออกเลยอะถ้ายังกินต่อนะเมาชูรสแน่พี่เก๋บอก
กินน้ำแข็ง